สวัสดีค่ะ มาพบกับมายาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มายาก็นะ มานั่งทำ รายการเมนูอาหารเนาะนั่งรอป้าเจนค่ะ เพราะว่า ป้าเจนจะมารับนะคะป้าเจนจะมารับก็เลยนั่งเขียนรายการอาหารนะคะว่าจะทำอะไรนะ จะทำอะไรกินในช่วง อาทิตย์นี้นะคะ จนถึงอาทิตย์หน้านะ ก็มานั่งดูว่ามีอะไรลดราคาหรืออะไรนะคะ แต่ว่ามายาก็จะดูว่าอันไหนที่มันจำเป็นที่จะต้องซื้อที่มันลดราคาดีๆจริงๆถึงจะซื้อ เพราะว่า ของในตู้เย็นก็ยังแบบยังเยอะอยู่ นะคะ ก็เอามาตรวจดู อาหารห้างอาหารที่มายาอยู่มีนะคะ แบบ 5-6 ห้างนะคะ มีเยอะในถนนเส้นเดียวกันนะคะ เพราะว่า downtown มันจะมีสองฝั่ง downtown ฝั่ง อีกฝั่งในหมู่บ้านมายานะคะห่างจากบ้านมายาประมาณ 8-9 กิโลเมตร แล้วก็ downtown อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า 8-9 กิโลเมตรเหมือนกัน บ้านมายาที่อยู่แบบกึ่งกลางเลยกึ่งกลางแล้วก็นะคะ จะอยู่แบบว่าติดบ้านมายาอยู่ติดกับสนามบินประจำอำเภอด้วย แล้วก็อยู่ติดค่ายทหารอากาศนะบางที แบบยังไงเวลาทหารเขาฝึกซ้อมรบกันเนี่ยจะแบบว่าเสียงดังมากหนวกหู <laughs> แต่ก็มันก็ใกล้ที่ทำงานอะเนาะ ก็คือป้าเจนเขาไปหาหมอนะคะป้าเจนไปหาหมอไปตรวจมะเร็งค่ะป้าเจนเป็นมะเร็งนะคะ ป้าเจนเขาเป็นมะเร็งเต้านมค่ะก็ไปตรวจประจำปีแกตัดนมนะตัดนมแกไปข้างนึงละก็คือตัดเนื้อมะเร็งของแกนะออกไปข้างนึงตอนช่วงที่ป้าเจนเป็นมะเร็งเนี่ยก็คือ มายานี่ไม่รู้เลยนะว่าแกเป็นมะเร็งถ้าเกิดแกไม่บอก ก็คือไม่ได้เจอป้าเจนนะไม่ได้เจอป้าเจนประมาณ2 เดือน 3 เดือนนะช่วงที่แกเป็นนะ แกเป็นมาก่อนหน้านี้แหละแต่ว่าแกไม่ได้บอกมายาว่าแกก็ยังไปมาหาสู่แต่แกไม่เคยบอกพอหลังจากที่ว่าแกรักษามะเร็งตัดมะเร็งไปแล้วแกถึงมาบอกว่าที่ฉันหายไปฉันไปตัดมะเร็งมานะก็คือแกก็แบบว่าขาดการติดต่อไปเลยช่วงนั้นที่แกเป็นนะขาดการติดต่อไปแบบพักหนึ่งอะ พักหนึ่ง ประมาณ 2-3 เดือน 3 เดือนกว่านั่นแหละ แกก็หายไปเลย มายาก็ไม่รู้ข่าวแกติดต่อแกไม่ได้แบบเนี้ย ก็แกก็ไปหาหมอไปตรวจเช็คนะประจำปีแล้วก็ไปตรวจหัวเข่าเพราะแกจะต้องผ่าตัดหัวเข่าแกด้วยไง ก็นะคะวันนี้มายา ในขณะที่นั่งรอป้าเจนนะคะมายาก็จะมาเมามอย <laughs> เมามอยอีกแล้วค่ะก็คือ จะมาเมามอยเรื่องแม่นะคะเรื่องแม่เพราะว่า มีเพื่อนนะคะเพื่อนๆที่เขาได้สามีฝรั่งเนาะเขาก็อยากจะรู้ไงอยากจะแบบแชร์ประสบการณ์กันเนาะมายาก็เลยถือโอกาสตรงนี้เนาะก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนฟังด้วยเขาก็ inbox เข้ามาคุยกันอะไรเงี้ยปรึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ ก็เขาก็อยากจะรู้ว่า <coughs> มายาเนี่ยนะส่งเสียครอบครัวไหม ส่งเสียพ่อแม่ไหมนะคะ ทางครอบครัวอะไรแบบเนี้ยก็คือมายาก็ต้องบอกนะคะว่ามายาเนี่ยเป็นนะคะเป็นเสาหลักของบ้านเลยเสาหลักของบ้านซึ่งก็คือ น้องสาวหรือพี่ชายมายาเนี่ยมายาก็จะช่วยเหลือเขานะยังช่วยเหลือยังแบบยังไงแบบเวลาที่เขาเดือดร้อนมีปัญหาหรืออะไรก็ยังช่วยเหลืออยู่นะ ส่วนพ่อแม่มายาเนี่ยมายาส่งเสียทุกเดือนไม่เคยขาดอ่ะแมลงวันนี่ก็ตามตอมอยู่ด้วย <laughs> ใส่จะเหม็นมายา <laughs> แล้วก็นะคะ เขาก็ยังไงอะ แม่มายาเนี่ยเขา ก็คือดูแลบ้านให้มายาที่เมืองไทยเนาะ เพราะว่ามายาก็คือไปปลูกบ้านที่เมืองไทย แล้วก็ ให้พ่อแม่ย้ายเข้ามานะคะ มาอยู่เฝ้าแล้วก็ให้น้องสาวกับน้องเขยย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านนะคะที่บ้านมายาที่เมืองไทย ให้เขามาดูแลก็คือว่าเป็นเหมือนคอยขับรถไปส่งแม่เวลาแม่ไปหาหมอไปอะไรเงี้ยด้วยนะเพราะบ้านที่มายาไปปลูกมันอยู่ไกลพอสมควรเป็นชนบทเล็กๆเนาะ ก็ไปปลูกบ้านอยู่ที่นั่นก็คือว่าที่มันราคาไม่แพงไงและมายาก็อยากจะแบบว่ามีที่สักผืนนึงเนาะเพื่อที่จะทำแบบเกษตรแบบพอเพียงอะค่ะ ก็เลยไปหาซื้อที่ทิ้งไว้เนาะ ก็ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องนะคะก็คือ มายาส่งทุกเดือนนะก็คือไม่ได้มากมายอะไรก็เดือนหนึ่งก็ ไม่ต่ำอะอย่างน้อยถ้าเกิดไม่ส่งเลยอะไม่มีจริงๆอะ ต้อง10,000นะส่งเป็นหมื่น หมื่นหนึ่ง 15,000นะทุกเดือนต้องส่ง ต้องส่งทุกเดือนนะคะส่วนสามีมายาเนี่ยเขาก็จะแบบมี เงินที่เขาหามาได้นะเขาก็จะใช้จ่ายดูแลที่แคนาดานะมายาก็ไม่ได้เอาเงินมายามาช่วยเหลือ เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรที่แคนาดาเลยนะเพราะว่ามายาดูแลค่าใช้จ่ายที่เมืองไทยเพราะว่าเรามีบ้านที่นี่แล้วก็ที่เมืองไทยเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายที่เมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าปุ๋ยค่าอะไรต่างๆปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายอะไรก็แล้วแต่ค่าตัดหญ้านะคะ ค่าดูแลตัดหญ้า ต่างๆก็คือมายาจะเป็นคนดูแลที่เมืองไทยนะ เป็นคน ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เมืองไทย ค่าน้ำค่าไฟถึงว่าแม่มายากับน้องสาวมายาจะอยู่ในบ้านก็จริงแต่ว่า มายาก็ยังต้องออกค่าน้ำค่าไฟนะค่าน้ำค่าไฟ แม้แต่ค่าอินเทอร์เน็ต <laughs> ค่าอินเทอร์เน็ตเพื่อที่ว่าจะได้ติดต่อกับน้องสาวนะก็คือก็ช่วยน้องสาวจ่ายไปประมาณ ครึ่งหนึ่งนะช่วยเขาจ่ายครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่า โทรทัศน์นะโทรทัศน์ก็คือว่าพ่อมายาจ่ายเป็นรายเดือนนะไม่ได้ใช้แบบเสาจรวดหรือว่าจานดำอะไรแบบเนี้ยมายาก็จ่ายเป็นรายเดือนเพราะใช้ของ True เนาะ True Vision พ่อกับแม่มายาอย่างที่หลายๆหลายๆท่านเนาะที่ มายาเคยบอกไปว่าท่านไม่ได้ทำงานนอกบ้านนะคะเพราะว่าพ่อมายามีโรคประจำตัวแม่มายาก็มีโรคประจำตัวแต่แม่มายาอาจจะมีโรคประจำตัว แบบที่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงเหมือนกับพ่อนะแต่พ่อมายาเนี่ยเป็นแบบมันไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงเหมือนกับเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรแต่ว่าแกเป็นโรคลมชักไงก็ หมอเขาก็ไม่อยากให้พ่อเนี่ยไปทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ อะไรที่แบบมันอันตรายนะแม้แต่อยู่ในที่สูงอยู่กับใกล้น้ำแล้วก็นะเพราะบางทีแกนั่งล้างจานแกชักเงี้ยหน้าก็ทิ่มกระมังซักผ้าขี่จักรยานหมอยังไม่อยากให้ขี่เป็นไปได้ให้เดินทุกวันนี้แม่ไม่ให้พ่อขี่จักรยานนะให้เดินเพราะบางทีแกขี่จักรยานแล้วแกแบบ เกิดแบบชักขึ้นมาเนี่ยแกก็ชักจักรยานล้มกลางถนนมันเป็นอันตรายให้แกเดินอย่างเดียว ก็ เนี่ยค่ะก็ดูแลนะส่วน เพื่อนที่เขาถามมาเนี่ยก็คือเขาก็ เป็นไงอะ ไม่สามารถที่จะแบบยังไงส่งให้ได้ทุกเดือนหรืออะไรยังไงนะเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็คือยังไงอะ มีค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ไม่ได้คุยเขายังไม่ได้คุยกับสามีเขานะเรื่องนี้นะคะเขาก็นะไม่ได้คุยกับสามีเขาก่อน นะคะส่วนมายาเนี่ยมายาคุยกันก่อนหน้าที่เราจะแต่งงานกันนะว่าพ่อแม่ฉันต้องดูแลนะฉันทิ้งเขาไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยมายาก็จะบอกเขา แล้วก็บอกเขาว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อะไรแบบเนี้ยเราช่วยเหลือจุนเจือกัน สามีมายาเขาก็โอเคนะตรงนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรสามีมายาเขาก็โอเคนะคะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรตรงนี้ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ว่าแกไม่มายุ่งแกไม่มาอะไรทั้งนั้นแกก็คือโอเคอะตรงเนี้ยบางเดือนมายาเนี่ยแบบรายได้คือว่า ไม่ได้เย็บผ้าเลยทั้งเดือนบางทีนะไม่มีรายได้เข้ามาก็เอาเงินสามีสามีก็เอาเงินของแกเนี่ยส่งให้ทางบ้าน เราก็ส่งแกเอาเงินของแกส่งให้ทางบ้าน บางทีแบบว่าพี่ชายมายาเดือดร้อนมีปัญหาขัดสนแบบ เรื่องเงินเรื่องอะไรแกก็ช่วยเหลือนะแกก็ช่วยเหลือแกก็ส่งไปให้ช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ย อย่างน้องสาวมายามีปัญหาอะไรแกก็จะคอยถามไถ่ช่วยเหลือเรื่องการเงินอะไรด้วยนะก็โอเคก็แบบแกก็ดีอ่ะ ตัวเนี้ย ส่วน <coughs> คน เพื่อนที่เขาถามมาเนาะเขายังไม่ได้คุยกับสามีเขาไงเรื่องนี้ครั้นแบบว่าจะคุยกับสามีก็กลัวจะมีปัญหากันเนาะ มายาก็อยากจะให้ลองคุยกับเขานะคุยกับเขาด้วยเหตุผลเนาะแต่ติดตรงที่ว่า เขายังไงอะยังแบบ ไม่ได้ทำงานที่แบบประจำยังทำงานแบบเป็นแบบพาร์ทไทม์รายได้ที่เข้ามาก็ ยังไงอ่ะเขายังต้องแบบช่วยสามี แบบจ่ายด้วยเนาะเขาก็ยังแบบมีค่าใช้จ่ายเพราะสามีเขาก็ไม่ได้ คือว่าพูดง่ายคือว่าเขาไม่ได้ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเหมือนมายากับสามีใช่ไหม มายากับสามีคือเราใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเนาะ มันก็เป็นข้อดีตรงนี้เนาะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ว่าไม่ได้แบบทำแบบมายาก็เนาะ เรื่องนี้มันก็พูดยากอะค่ะมันก็ให้คำแนะนำยากอะเนาะ ก็ เราก็ต้องคุยกับสามีด้วยเหตุผลเนาะว่าเราจะขอ จัดสรรปันส่วนเงินของเราส่งให้ พ่อแม่เราเดือนละเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเนาะ แต่ว่าพ่อแม่มายาเนี่ยเขาไม่เคยเรียกร้องนะว่าเธอจะต้องส่งเงินให้ฉันเท่านู้นเท่านี้หรืออะไรนะ แกก็ไม่เคยเรียกร้องนะเพราะว่าตัวแกก็ปลูกผักขายกระจ๊อกกระแจ๊กตามตลาดนัดอะไรไปด้วยตลาดนัดในหมู่บ้านหรืออะไรแบบนี้เนาะ แกก็ทำนู่นทำนี่บางทีก็มีคน ในหมู่บ้านมาซื้อผักนะมาซื้อผัก ที่บ้านอะไรเงี้ยก็พอได้ค่ากับข้าวไปก็ไม่เยอะค่ะคนมาซื้อกัน4-50 บาทเนี่ยก็คือมันก็พอได้นะได้ค่าน้ำตาลค่าอะไรไป <laughs> ก็ไม่ได้เยอะอะไรก็คือมันก็ยังพอมีถ้าเกิดมีมาทุกวันอย่างนี้มันก็ดีไหมมายาชอบนะแม้จะเป็นเงินแค่30 บาท50 บาทใช่ไหมมันก็เงินเนาะ ลองเรามาแบบเดือนนึงก็ได้800-900นะก็ยังได้พอค่าข้าวสารเนาะใช่ไหม มายาก็จะบอกแม่อย่าดูถูกเงินน้อยนะใครเขาซื้อเขาอะไรก็ขายไปแถมๆไปอะไรแบบนี้เขาจะได้มาซื้อเราบ่อยๆก็ค่ะมายาก็เนาะ ก็ไม่ได้แนะนำอะไรเขาไปมากก็คือแค่บอกว่าเนาะให้ลองคุยกันเพราะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะคะ ว่าแบบยังไงเพราะวิธีการบริหารการจัดการเรื่องเงินเนาะมันไม่เหมือนกันไง บางคนเขาอาจจะแบบว่าไม่มีปัญหาเขาได้สามีรวยไม่มีปัญหาเรื่องนี้อะไรแบบเนี้ยบางคนเขาก็บอกว่าเขาอยู่มานานแล้วหรือว่าเขามีงานการแบบว่าที่แบบว่ามั่นคงทำอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าใช้เงินคนละเป๋าสามีเขาก็สามารถที่แบบเงินเขา นะใช้จ่ายร่วมกับสามีหรือบางคนก็ช่วยสามีจ่ายนู่นนี่แต่เขาก็ยังมีเงินเหลือเก็บและก็พอที่จะส่งให้ครอบครัวแต่บางคนนี่ก็คือ อาจจะเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานและยังแบบว่าไม่ได้มีงานประจำทำนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งเงินให้พ่อแม่ได้นะให้พ่อแม่ทางเมืองไทยได้เนี่ย เราก็อาจจะต้องแบบว่าลองคุยกับสามีดูเนาะ ว่าอย่าถ้าเกิดเราทำงานได้เราจะใช้คืนเขาหรืออะไรยังไงแต่ว่าถ้าเกิดสามีเราไม่ได้เข้าใจตรงนี้แล้วมันก็ยากนะมันก็ยากนะมายาก็ไม่รู้ จะแบบแนะนำยังไงอะเนาะ เพราะบางทีเรื่อง เงินมันไม่เข้าใครออกใครด้วยเนาะเพราะบางทีฝรั่งอะ ฝรั่งอ่ะเขาไม่เลี้ยงพ่อแม่นะเขาไม่ได้มาส่งเงินให้พ่อแม่เขานะ ที่นี่ที่เนี่ย แคนาดาเนี่ยเขาไม่ได้มาเขาแต่ประเทศอื่นมายาไม่รู้นะ ก็คือว่าลูกน่ะเลี้ยงได้แต่ตัวพูดง่ายๆเลี้ยงได้แต่ตัวพ่อแม่ก็ทำงานส่งเสียลูกเรียนไปเถอะพอเขาโตไปเขาก็ไปมีครอบครัว พ่อแม่ก็อยู่แก่เฒ่าอยู่ที่บ้านบางคนก็ไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์คนชรานะก็จะเป็นแบบว่าไง และสถานสงเคราะห์คนชราเนี่ยไม่ใช่ว่า จะอยู่ฟรีนะคะเสียเงินนะ คุณต้องเอาเงินเนี่ยไปให้พยาบาลไปให้สถานที่เขาจะไปอยู่สถานที่ที่เขาไปอยู่เนี่ยดูแลนะ แล้วแต่ว่าเราจะอยู่แบบ VIP ธรรมดาเขาก็จะแบบเก็บนะเก็บเงินรายเดือนเท่าไหร่เราต้องจ่ายให้เขานะคะค่าเช่าห้องค่าอาหารค่านู่นค่านี้เราต้องจ่ายให้เขาเพียงแต่ว่าเขามีพยาบาลมีคนคอยดูแลนะ เนี่ยแบบว่ามีคนคอยดูแลคนแก่นะคะตัวนี้เราต้องแบบยังไงต้องไปอยู่อย่างนั้นก็ต้องมีเงินนะคะต้องใช้เงินเพราะว่าลูกเขาน่ะแบบยังไงบางที ถ้าเกิดมีลูกเป็นผู้ชายถ้าเกิดลูกผู้ชายคนนั้นหัวโบราณหน่อยก็ดีนะคะก็อาจจะรับพ่อแม่ไปอยู่แต่ส่วนน้อยมายาไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าหนึ่งคือภรรยาไม่ยอม ให้พ่อแม่มาอยู่ด้วย ไม่ยอมก็คือแบบ เขาเป็นค่านิยมของเขาคือที่ว่าเขาแบบไงอยู่แบบแยกมาแล้วแล้วเธอจะเอาพ่อแม่เธอมาอยู่ได้ยังไงเขาแบบเหมือนรังเกียจอะบอกเลยเขาเหมือนรังเกียจเขาไม่ให้มาอยู่ร่วมนะ แต่สำหรับมายาบอกเลย ถ้าเกิดว่าแม่ย่ามายา จะมาอยู่ด้วยหรืออะไรมายายินดีนะเพราะว่ายังไงอะ สังคมของเราเราก็อยู่กันแบบนี้เนาะ มายาแบบว่าครอบครัวมายาเป็นแบบเหมือนแบบ โบราณนะคะ conservative อะไรแบบเนี้ย ก็นะคะ <laughs> ก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะสามีมายาเขาก็โอเคนะตรงนี้เพราะว่า แกก็ แบบ ชื่นชมนะเพราะมายาเคยบอกแกนะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งแม่เธอไม่สามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้ สามารถมาอยู่กับเราได้ฉันไม่รังเกียจอยู่แล้ว ฉันไม่รังเกียจเพราะว่าฉันก็จะ ปฏิบัติเหมือนที่นะเหมือนเขาเป็นแม่ฉันคนหนึ่งมายาบอกสามีอย่างนี้นะ แกก็ดีใจนะที่มายาคิดแบบนี้แต่ตัวแกนะแกบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าเกิดแม่แกแบบอยากจะมาอยู่แกก็ อยากให้แม่แกมาอยู่นะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าลูกคนอื่นเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เพราะว่าอย่างน้องชายแกเนี่ย ก็คือเมียไม่ยอมแน่นอนไม่ยอมแน่นอนและอีกคนหนึ่งก็เขาก็ไม่ยอมแน่นอน <laughs> เพราะวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเนาะ เขาก็จะแบบไม่สามารถที่จะยอมรับได้แบบเนี้ยที่จะให้แบบอุ้ยให้แม่มาอยู่ให้อะไรแบบเนี้ยเขาไม่สามารถที่จะยอมรับได้นะ ก็เนี่ยค่ะก็คืออย่างที่มายาบอกอะเนาะว่า เราสังคม ฝรั่งเขาไม่เหมือนกันไงการที่เราจะเอาเงินที่เขาหามาได้เนี่ยไปส่งไปให้ครอบครัวเราอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเขาหามาเหนื่อยแล้วทำไมฉันจะต้องไปแบ่งปันให้พ่อแม่เธอพ่อแม่เธอมีแขนมีขาทำไมไม่ทำมาหากินนะเขาจะคิดกันแบบนี้เลยนะมายาพูดตรงๆเลยนะเขาจะคิดแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเขาคิดว่าพ่อแม่เขาก็ไม่ใช่ทำไมฉันจะต้องเอาเงินมาส่งขนาดพ่อแม่ฉันเองฉันยังไม่เคยส่งเสียให้พวกเขาเลยทำไมฉันจะต้องมาดูแลแม่คนอื่น มายาบอกนะเขาคิดกันอย่างนี้แต่เขาจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแหละเขาก็เนาะไม่อาจจะไม่กล้าพูดอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ต้องมีบ้างมายาเชื่อนะ มายาเชื่อว่าต้องมี ก็อย่างที่มายาบอกอะเนาะว่าลองคุยกันเนาะเปิดอกคุยกันกับสามีเนาะแต่ เราก็ต้องคุยกับพ่อแม่เราด้วยนะว่าสถานการณ์ของเราที่ไม่สามารถที่จะส่งเสียเงินให้ได้เพราะอะไร ทำไมนะก็ต้องบอกท่านด้วยนะ ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำงานหรืออะไรยังไงนะยังส่งไม่ได้ก็ต้องบอกให้ท่านเข้าใจเนาะบอกให้ท่านเข้าใจถึงสถานการณ์ของเราว่าเป็นยังไงนะ เขาจะได้เข้าใจแต่พ่อแม่ บางคนเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจเขาไม่ได้เรียกร้องเพราะว่าบางคนเขาก็มีฐานะอยู่แล้วมีเงินของเขาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาขอเงินลูกนะเขาก็มีศักดิ์ศรีพอเพราะบางพ่อแม่บางคนเขาก็นะเขาก็คิดว่าฉันไม่ขอเงินลูกหรอกเพราะจะขอเงินลูกเดี๋ยวลูกก็จะมาบงการชีวิตฉันหาว่าส่งนะพ่อแม่บางคนคิดอย่างนี้นะ แต่สำหรับพ่อแม่มายาเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นว่าเอ้ยลูกฉันเลี้ยงกินฉันจะต้องเชื่อฟังลูกฉันไม่ใช่นะก็คือเราส่งเสีย ให้พ่อแม่มายาก็ไม่ได้มาแบบว่าควบคุมชีวิตของแม่นะ <laughs> ไม่ได้มาควบคุมแกจะทำอะไรมายาก็ไม่ได้ว่าแต่พ่อแม่บางคนเขาก็เขามีเงินของเขาแล้ว เขาก็แบบไม่ต้องการเงินของลูกบางคนก็ไม่เอาเงินของลูกเลยเพราะว่ากลัวว่าลูกที่จะมาแบบว่าเป็นเจ้าชีวิตนะอะไรแบบเนี้ยไม่มีทางที่มาเอาเงินของลูกบางคนเขาก็ลูกฉันมี ภาระเยอะแล้วก็ไม่เอาหรอกอะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับมายาเนี่ยก็ ยังไงก็ต้องส่งอะค่ะต้องจะเล็กจะน้อยยังไงก็ต้องส่งให้พ่อแม่ค่ะสำหรับตัวมายาเนาะ ส่วน ครอบครัวคนอื่นก็มายาก็แนะนำเนาะให้คุยกับสามีนะคะคุยกับสามีอธิบายให้เขาฟังนะคะ ถึงเหตุผลเพราะอะไรนะเพราะอะไรที่ว่าเราต้องส่งเสียให้พ่อแม่เขาแต่ มันก็มันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟนะคะเพราะเรื่องแบบนี้เราก็จะไปตัดสินใจไปอะไรแทนใครไม่ได้เนาะมันต้องแบบมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะที่จะต้องคุยกันเนาะเรื่องเนี้ย ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวมายาก็ <laughs> นั่งรอป้าเจนไปเรื่อยๆจนกว่า ป้าเจนจะมา ก็นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ